สวัสดีจ้าเซลออมคูโบต้าบ้านดุงจ้ามื้อนี้ลูกค้าเขามาเบิ่งรถจ้ามาเบิ่งรุ่นห้าสิบบุ้งกี๋เนาะจ้าตอนนี้กำลังตัดสินใจว่าสิเอาคันใดเนาะจ้า จ้าเพิ่นมักอยู่สองคัน
อนันตปัจ
เป็นรถปีหกสามเด้อจ้า ตอนนี้ลูกค้าสนใจรถรุ่น ห้าสิบตอนนี้จัดโปรโมชั่นเด้อจ้าเขามาทักเซลออมได้จ้า
អ្នក កំពុងស្ដាប់ តន្ត្រី របស់ Lami
หาแสนกว่าจ้าตรวจเช็คความใช้งานเนาะจ้า ดาวอยู่ หมื่นสองหมื่นจ้ะแล้วแต่คันเนาะจ้ะ ถ้าแม่นสนใจจ้ะโทรมาสอบถามเซลออมได้จ้าเบอร์โทร ศูนย์ หก หนึ่ง ศูนย์ สอง ศูนย์ หก สี่ สี่ สี่จ้าอยู่คูโบต้าบ้านดุงจังหวัดอุดรนะจ้า ตอนนี้ลูกค้ากำลังลองรถนะจ้า น่าจะเอาคันที่ ลูกค้ากำลังสตาร์ทฟังนะ สนใจเขามาเบิ่งได้เด้อจ้าอยู่คูโบต้าบ้านดุงจังหวัดอุดรจ้า ตอนนี้ดาวถือผ่อนสบายเด้อจ้าทักโทรสอบถามออมได้จ้า